คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุขสนาน และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ส่งเสริมสนับสนุนให้เล่นหรือตามตาม ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม และผู้ปกครองควรให้คำแนะนำก่อนรับชมคลิปวิดีโอนี้
แต่ได้บวกนิดน้อย
แต่แต่แต่
ได้ได้ขาดทุนนะลงหลายลงทุนบ่
เอามัน
อ่ะเจ๊ถืออิหยังคือ
แม่นหน่อยนะ
พอถึงหาสี่ได้หาพัน
หาซีใส่บูว่ามีหาซีเด้
เฮ้ยมันออกหกสี่สาม
โอ้ยสามสี่ได้หาพัน
เออ
บอกผิด
เดี๋ยวลงสาม
บอกแท่งถือแต่
เอา
สี่
บอกผิด
เบิ้ง ห่วย
เอามามาสิเบิ่งกันค่ะ
ตั้งบอร์ดตัวนี้
กูจะว่าเบิ่งแล้วแหละว่าซื่อ
เกี่ลงสามสี่
ว่า
คลิปกัน <laughs> เมื่อกี้มาและเด้มาและรอบหนึงนะมาเลย
เรา เราคิดว่าเมื่อกี้ยัด ยัดให้ยัดออกสามอืม
มื้อนี้สี่ออกมา
ไปเจ๊ลงยังมาเจ๊ลงยังเจ๊
คอยโต๊ะเขาลงสองสามสี่ตาละห้าพัน
อืม
อ๋อ
มันมีเต็งเนาะ
แล้วก็เต็งสี่
โอ้เต็งสี่
สิ่งสี่ใจไปแล้วหาพันเดี๋ยว
อืมเอาหนึ่งสองสามสี่ห้า
ก็เต็งหน่อยเลยย้ำต้นต้นหลาย ย้ำใดมันยังได้หลายที่เจ๊
หกสูง นี่ว่ารอดแล้วจะมือไปเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าสี่นี้ไปใส่ นี่คอยรอดที่เมื่อกี้นะ
มาอีกแล้ว มาอีกแล้วหาสี่แล้ว
หกสองได้ไหม
ตรงนี้เขาว่ารอดดอก
เอาแล้วหาสี่หกสี่อีกแล้ว
หนีว่ารอด
หกสองสิ เอามาใส่สีตามเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้า อืม อ่าจะไปเกียจะไป
หาใบ
เออเอาเดี๋ยวคอยนิ่งก่อนหายใจแล้วลงก่อน
หกสอง
สุดสวยลงซาเพิ่นเริ่มนิ่งกันเนี่ยอิ่มเพิ่นอิ่มตัวเพิ่นเริ่มนิ่งกันเนี่ย
เบิดอ่ะ ได้เงินแล้วก็นี่พี่เนาะ
อืมนิ่ง นิ่งแล้วพอแล้วบ่เนี่ยทำนี่บ่หนึ่งสองสาม
คุณเด็กหกสองเกแล้วไปแล้ว
สี่เอวสี่ตำเคยหน่อยเทียนะ
อืมเอาไปโดดจะสิมา
หกห้าสอง
ใช่หาอ่าหมื่นหาโอเคไป
เงาห้า
ออกตอนนี้ว่ากินข้าว
ออก
อืม
สี่สองสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
สี่สองสองนะบ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะ
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้า เอาใส่นี้เบิดอ่ะหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
บอกเขารถเจ๊เขาจะได้หู้เขาจะได้อยู่บางเก้าเจ้าต้องแยกดอกเจ้าบอกก็ได้เออหมื่นหานี่หมื่นหนึ่งนะเนี่ย
อืม
อืม
โอเคเอา
หมื่นหนึ่งกับห้าพัน
ไป หาหมื่นไปอยู่เรา
อืม
ไป
เอาเปิด
เอานิ่งเอา กด
สี่
สี่สองสอง
สี่เอี่ยว
ห้าหกเก้เก้เก้
สิบห้าใบ
ห้าห้าหก
อย่าพึ่งเก้ มาแล้วตัว อ่าไปเลยโอ้เมียตัวตามมาเปิดเนี่ย
เสียสามหมื่นไปสี่หมื่นหาทั้งทุนมา
หาไป
ห้าใบ
เต็มเลยจ้ะ
ห้าใบ
หมื่นห้า
หมื่นห้าอันนี้เท่าไหร่
หาไปเป็นสองหมื่นห้า
อันนี้ก็หมื่นห้าคือกันบ่
แมน วันนี้สองหมื่นห้าเนี่ยตัวถึงตัว ห้าหก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เบิ่งผ้าไปขาเบาหยา ถ้าอยากไปก็นั่งนอนดีแม่
อืม
เบิ่งโทรศัพท์ไป
ไปนี่สองใบ
เอาเข้าไปก็ไปดูติ๊กต็อกไป
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้ไป
อย่างไร ดูติ๊กต็อกเลย
อืม
หกห้า
มันจะเข้ายูทูบได้
ใบหนึ่ง
หกห้าคือประมาณสองมาสามป่ะ
หนึ่งสอง สามสี่ห้าอันนี้ไปใบหนึ่งนี่ใบหนึ่ง
อ่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าไป
<laughs>
เจ๊อยากยังละเจ๊
นี่ไป
เอาเอาเสียงลูก เอาเสียงลูกเอาเสียงลูก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ลงมา
เราถ้าว่ามีหกบ่กินเขายังวะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สามหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเนี่ยไป
นะ
ไปบ่
ห้าพัน
เปล่าหยาไปแล้วมันงามจ้ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หกหาแมนอยู่แต่ว่าสองเอามา สองเอามาสามเอามา
อีกมือหนึ่งเนาะ
อืม
ได้ยังไรเถอะเดิน
อืม เดี๋ยวได้เกมละเกสิบห้าใบเลย
ที่หาไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่ะครบโอเค
อีกที่หาไป้
เอ ยของข่อยมันดำคือเหลือตรงมาสี่แล้วไหม สิบห้าใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ที่มันหาไป
สี่หมื่นห้ากับทุน
หกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
มาอันนี้อันนี้ทุนมา
ทุนมัน
โอนก็ได้ได้แก่เคแบงถ้าไม่มีเงินสดโอนได้สี่หมื่นนะ
บ่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
มีเคแบงอยู่โอนไหม
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
อ่าอ่าอีกหมื่นหนึ่ง
สองหมื่น
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอเคครบ
ทิ้ง
สี่หมื่นห้าร่วมทุน เอ้
มายัง
ยหนีให้รอดหนีให้รอดหนีบ่รอดตายใช่ไหม
โอ้
หาหกหนีบ่รอดตาย
เอาเบิ้ง
ให้ยูซีบ่มา อืมเปลี่ยนลูกกับตัวนี่
เปลี่ยนแล้ว
นี่
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สาม สี่
ตัวเต็งสี่
ห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าครับ
มาเจ
พอได้สิเต็งสี่
เออลงต่ำสองเจ
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ลงต่ำสองเลยสวนเลย
เต็งสี่
อืม
เอา อหยังวะ
สองสี่
อืม ยังจะใบยังละสองแล้ว
สองสามสี่
หืม
บอกให้ลงสวนกระแส
ฮะชวนไปใส่ก็ลงสาม
อันนั้นสองสองเนาะอืม
อืม
อันนี้อิหยังสามสองบ่
สามสอง
อ่ะนิ่งไปนิ่งไป
เป็นสองสามสี่
นิ่งอ่ะเนาะอู้
เอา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 
เอากระไปถึงยัก
อันนี้เท่าไหร่อ่ะ
ครับนะครับนะครับ
หกของเจสองของคอซี่
อ่า
อืม
สองสี่เรามาได้หกใบเด้อ
อืม
สอง
ห้า
ห้าโอเค อืม
เอาไปที่พันนับ หนึ่งสองสามสี่ห้า อืมหนึ่งสองสามสี่ห้า
เจ๊ก็บอกก็ได้ ผมเอาไปคืนที่เรา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เออ
อืม
เออ เอาโอเคลูกพี่หกสูงก็
โอเคเปิด
เออรู้เรื่องไป นี่ผู้รับเหมาซอยไปนี่เอาเบิดหน้าตัก
มัก ข้างล่างเนาะเจ๊เนาะ
อืม
อืม
สามกับสองมาแล้วเจ๊เนาะ
เอาละ
อืม
สามสองห้า
สองเดียวโอ้ตามของเกียร์ดิ
อ่าห้าสองเอียว
อืม
เดี๋ยวจะสองเอียวแล้วเกียร์
อืม หาใบ
แล้วกันเรามีใครถึงเนาะผมกินเบิร์ดแล้วกันหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเค
มันมีสามบาท
ไปหมื่นห้า หมื่นห้าสองหมื่นกับทุนนะเกียร์เนาะ
อืม
เอาผมมาขาดตัวนี้โอเคได้แน่
หมื่นหนึ่งหมื่นหาทั้งทุน
สองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าเออจบหมื่นห้ากับทุนเดียว
อืม
อืม
เอาเบิ้ง
โอ้ยิ้มแล้วสบายใจ
ทางนี้นั่งเบิ่ง
ยิ้มมันแท้
โลกไอ้นี่เราบ่ถืออีหลีเนี่ย
สี่บ่มาว่ะ มาบ่บัดนี้
อืม
สี่มาบ่
ยังบอกบอกให้ลงต่ำสองเจ้าไปลงอย่างสี่พูน
มาอยู่
เอ้า
เห็นหามาเรายิ้มแล้วไปเห็นสองเอียวมาโอ้เบิด
บ่ได้เต็งตามจักเทื่อเนาะ
อืมเต็งต่ำรถ
เต็งตามดีกว่า
เออเก๋มาเก่งตำนะเก่งมั้ยอะไรเก่งไหม
เต็งก่อน
ก็ได้ละ
เออ
เขาบอกเต็งตามเต็งเลย
ห้าพันบ่
อืม
สอง
อืม
หนึ่งสอง
สองสามสี่เดือนสองสามสี่
อยากแก้นี่แม็กแมนไปไม่เคยถือแค่เทียเลยตอนนี้แม็กแมนนี่ดิ
คันอันนี้เราสั่นบ่ถือเทียจ้ะ
เออโอเคนี่ก็ใบหกบ่
เนาะ
ยาหก
ยังละหกเนาะ อืมของเกียร์ตังของทุนเองแบบนี้
อืม
เบิ่ง
อันนี้ไว้ซะนี่เกียร์
ไหวบ่คะ
เกียร์กันหัว
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อ่า เอาบัดนี้นั่น
หมื่น
อ่า
มือมักมาถึกสวยเลย
เออ
สิบเจ็ดใบ
ยายเลย
สิบเจ็ดใบเนาะ
อืม
อืมเอาไปบ่
เอาเอาขึ้นเอาแขน
เออเอาขึ้นไปให้มันเบิดอ่ะนะเบิดนี่เลยนี่นี่เอาไปโลด
เออแขนเนี่ย เนี่ย เบิดเลย
เอ้ยจงมาอย่างสามสอง
นี่บ่
เออ
เอาเบิร์ดนี้เลยท่าน
เออเอาเบิดโลดอ่ะ
เออโอเค
อ่าสี่สองจงมาอย่างสี่สอง เอาไปอยู่หกสูงไปโลดตอนนี้ให้เมาเบิดเลย
ว่ามัน หลายเกินเมาเลยบ่
ให้เมาเบิดโลดตาเนี่ย
โอเคอยู่นี่นะเบิด
เออ ไปอยู่หกสูงโลด
หกสูง
โอเครู้เรื่อง
เรื่องอ่า
อ่า เปิดวันนี้
สอง
<laughs> ว่าว่าให้เขาเจ้าจ่ายแทนเจ้า
สาม สี่
ตำ
สี่ สี่ห้าหก
เอ อสี่ห้าหกอันนี้อยู่หกสูงนะ
สิบเจ็ดใบ
แม่นเบิดอายุหันนะเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งต้องเมื่อกี้เกียร์จะใบนะ
สิบเจ็ดใบ
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดโอเคโอ้สัก
อันนี้อยู่หกสูง
ไป นี่แม่นเบิดแล้วเนี่ย
ดีเพิ่นบ่เอาขึ้นมานี่
เอาแค่นั้นแหละ
ขึ้นมาหกสูง
สามหมื่นสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้า นี่ห้าใบ
อืม
เคยเบิดอย่าท้า
จะมือคนมีใจ
มาเต็มคักเต็มแน่
อย่าท้า อย่าท้า
บ่หลายปานใดดอกหกสูงหนึ่งสองสาม
ขอโทษ
สี่ห้า
ถ้าทกสูงสันมาหลายไปหรอก
หนึ่ง อันนี้หนึ่งใบ
อืมคัน
มันบ่คือถือโต
เออคันมาสี่ห้าหกมันจึงสิเต็ม
เออ
เนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เสี่ยงหกปานใดต้น
เพิ่นบ่ได้ลงสี่ห้าหกเพิ่นลงหก
อ๋อ
สองใบทำไมเมื่อกี้เกือบ
สูงหนึ่งสองสาม
ผู้มือนี่เขาบ่ได้ไปจับแล้วโตขอจับแต่หกสูงเนี่ย
สาม
จังจ่ายบ่ได้
สี่ห้า
เกือบไปแล้วยกมือเกือบไปแล้ว
อีกหมื่นหนึ่งเนาะติเนาะ
อืม
ทำไมข่อยใส่สี่ห้าหกกับเตรียมเจ้า
คันยังสิมันจ่ายบ่หลายหรอก
อืม
คันใส่สี่ห้าหกเนี่ยค่อยว่าเต็มเครื่องว่าแม่นหน่อยเด้อเนี่ย
ว่าหน่อยแหละ
หนึ่ง สองสามสี่ห้า
หนึ่งสองสามไม่แหละ
หกโอ้ยเดี๋ยวเอาไปนี่ซะก่อนนี่
อืม
นี่ไปนี่ ไปอีก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หนึ่ง สองสามสี่ห้าเอาไป
มันจะมันสิถือเด็กอีกแล้วแหละ
อ่ะอะไรครับเกียร์มาไป
นี่ เดี๋ยว
เมื่อวานก็
หกสูงจากใบ
ค่อยนับไปนี่ก่อนมานี่หกสูงมันเท่า
ถือเด็ก
เกียร์เจ้ากับเมื่อยกันนะเกียร์สิบเจ็ดใบปะเกียร์
ไหร่
สิบเจ็ดใบ
เอาละ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สิบเจ็ดใบกับสามหมื่นสี่เป็นสี่หมื่นหนึ่งห้าหมื่นหนึ่ง ห้าหมื่นหนึ่งพัน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ซื้อ ให้มันถือซื้อเลขยี่สิบบาทให้มันถึงเด้อ
สอง
ถือ เขาบ่ได้ซื้ออะไรเด็กซื้อยี่สิบบาทเท่านั้นแหละ
พ่อใจขายหายรู้ป่ะเนาะ
หนึ่งสอง สามสี่อันนี้นี่ไปก่อน
ซื้อซื้อเลขลาวก็ยี่สิบบาท
สองพัน
อืม
ถือ
หาเนาะหมื่นหนึ่งเนาะอันนี้เนาะ
เงินหนึ่ง มันไม่ยี่สิบเอาเบิดแหละขอเป็นเงิน
ว้าย
ไปกระยอดกระปุก
เดี๋ยวตกลงกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะ
อย่างเงี้ยจะแบ่งพันกันยังขานับอยู่
นะ
นี่อีก สี่หมื่น
มาถือโพดถือโพดเลย
มา
ไปนอน
ถือว่า
สองสาม
ก่อนเลย
จะมือถ่าเนาะพอเดี๋ยวตั้มกินนะ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่าหนึ่งแผล
นี่สองหมื่นนี่ไปนี่
อ่าสองหมื่นเพิ่ม
จ่ายไปแล้วอันนี้อีกอีกสองหมื่น สองสามสี่
อย่าท้าอย่า
แล้ว
ห้าหก
ท้า
อีกห้าหมื่นไว้เป็นแสนผู้ติ
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบ
อย่าท้า
ฮะ
สี่สิบห้าสิบหกเจ็ดแปดสิบเก้า
แสนกว่าแล้วเบิด
ยี่สิบ
อ่า
สองหมื่น
โอเคเคลียร์ผมมาไปเนี่ย
กระเป๋าแฟบเลยข่อย
โอ้ย
อ่าเคลียร์มาสิบเจ็ดใบหกสูง
คอย สิบเจ็ดบาท
หาเงินสิ
หนึ่งสอง
แม่นหรอ
เหรอเหรอ
สาม
เจ็ดสองสิบสี่
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
สิบสี่ทดหนึ่ง สามหมื่นสี่
อืม
สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
สามหมื่นสี่แล้วก็บอกอีกหมื่นหมื่นเจ็ดนั่นดิ
จักใบ
เนี่ย
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
มีสิบเจ็ดบาทสามหมื่นบาท
อันนี้
เออสิบเจ็ดใบกระจายเท่าละ
หนึ่งสอง
เออ
หมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ดสองเทื่อกับพ่อแล้วคันจำ
สามสี่ห้า
เออ
บ่ได้สามหมื่นสี่อ่ะ
แปดเก้าสิบ
แล้วก็ทวนอีก
เออ
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
สิบเจ็ด
อ่ะเดี๋ยวลองดู
สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
อืม
อ่ะเหลืออีกแค่หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้า
อันอันนี้แผลหนึ่ง อืมอีกแผลหนึ่ง ควักมาควักมาเกียร์ควักมา
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
อ่าครบโอเคขอบคุณครับ อุ้ยเยอะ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 
โอ้ยเปิดนี่เพิ่นเอาไป มาเต็มคัก
แต่แต่บอลลง
จะไล่
เต็มแน่
สี่หาหกเนาะ
มาอย่างไรฮอดหาเงินแค่มันสามแผล
เออ เสียหาหก
โอ้ยมาขอเชียร์หกนี่ไอ้ยาเต็ม
อืม
รอดแดงแต่ว่าเชียร์หกเจ้า
ฮ่าฮ่า
เจ้าคือรอดข่อยได้ว่ากัน
ดีเจ้าแต่เก่าเจ้าเลยลงมนต์นำมันนี่
ม้วนนั่นแหละ
เออ
มื้อนี้
แล้วเจ้ามันจะใส่หกหากับหกสูง การรักษาเนี่ยว่าแม่นหน่อยแล้วค่อยแต่นี่ก็ยังโดนไปหลายหมื่นเลย
เต็งต่ำก่อน
อ่าไป
เสียหาหมื่นเต็งต่ำเสียอยู่หาพัน
เออ
มีลงหาตาม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ไม่ใช่นี่ก็ เป็นต้นว่าท่านถืออยู่
บ่ได้ถือเงินเลยดิ
หูอือมาแล้วนะ
เออเป็นต้นอ่อนน้ำขังน้ำเอว
เนาะ
เรียนเสมออะไรหูอือมาแล้ว
อยากมืองานบ่ทันเด็กจะ
เอาพุ่น
โอ้ย
ไปจะไหน
กูเขาจะเอามาร่วมรวดเดียวพี่เขาจะเอาได้เงิน
เรื่องข่อยแทงสิข่อยมาแล้ว
เออ เอาสิได้ไหมบางหันมันบ่เต็มตัวบางหันมีแต่หกหากับหกสูง
โอ้ยจะทำนี่เจ้ามือยังเมื่อยใจอยู่
ใจบ่หลายนี่แล้ว
เก้ ประมาณสี่ห้าหกยังมา
อาใจหลายจึงจะได้โอนให้กันโลด
โอนนั่นแหละ
ถ้าว่าต้อง ใจเมื่อยมือโอนกันโลด คันได้หลักแสนนะข้อย
ธรรมดาต้องโอนให้กันโอนไปก็โอนมาเคแบงนี่นะมันค่อยง่ายเหรียญบางทีก็โอนหมด
หมื่นหนึ่งเด้อหกสูง
เออเอาไปบัดนี้
เอานี่อยู่กับเก่านี่
ก็จะเอาขึ้นเขา อยู่หกสูงบ่
อืมพอเราเกียร์นิ่งไป
นี่อยู่หกสูงเนาะ
อืมโยกเนี่ย
โอเครู้เรื่องเอาเปิด
อ่าโอเคเต็งสูงมาจากบาทก่อน
เออ
เมื่อกี้ได้หลายเขาเต็งสูงเนี่ย
เออ
มันไฟไฟเอกนี่เพิ่นคือเราเด้เนี่ย
เอา ให้คอยปัก ปอกน้ำอยู่
หก
ปอกแล้ว
สี่สี่อ้าวหกสี่สี่
น่ะ
หกสี่สี่
ดูกันเจ๊เจ้าสิบใบ ไม่ได้เต็งสี่วัน
ยังวะ หนีบ่อยู่หนีบ่ออกอี
เอออีดีละ
สี่ไปเลยนะ
เต็งสี่คอยนี่ล่ะ
สี่เกียร์ป่ะโอ
โอเค้
มักสี่แต่ยักสี่
หาพันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอานี่เจ๊นี่
ใส่สิได้ยากสี่ ตัวเต็งสี่
ว่า
อืม
เจ๊ไปเลย
สามแบง
หาพันได้หมื่นหนึ่งเลย
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอันนี้แปดพันเนาะเต็งสูงเนาะ
โอ้เมียโทรตามได้เปิดนี่นะ เออพัน
หามาบ้านเนาะหามา
แปดพัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอาไป
เพราะว่ามันสิออกสี่สี่เอาสินะ
นี่เท่าไหร่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบใบ
สิบไป อืม ได้พ่อกับเกียร์นะ เดี๋ยวมือ
สองหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบไป
อ่าโอ้ยเกียร์เกียร์เกียร์หกสี่ข่อยมันได้ผลดี
ไม่ใช่
โอ้
เลย
หกสี่ห้าใบ
หกสี่ออกขึ้นตา
อ่าไปสองหมื่นห้า
มีแต่หกวัน
โอ้
หนึ่งสองสามสี่ห้า
โอ้เมียโทรตามไอ้เกียร์
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ได้เนี่ยเมื่อวานเสียสามแสนหมดเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มานี่นางเบิ่งมาเลยมานี่ ตาเงินเหล็กอะไรหรอวะเนี่ย
สองหมื่นห้าเอาเกียร์เกียร์มาไปเนี่ย
สิบใบ
สิบใบสามหมื่นกับทุน
อ๋อเปิดสุดท้ายเปิดสุดท้ายพอละหมอนี่บ่คือแล้วบ่มาละ
สามหมื่น
หนึ่ง
แม่น
สามหมื่น
สอง
นี่ดีละ
เจอทุน
สามสี่ห้า
หูอือแล้วหูดับแล้ว
หกเจ็ดแปด
เมื่อพักผ่อนก่อน
อืม
เก้าสิบ
หูอื้อแล้ว
อืม
สองสามสามสี่ห้าหก
ไปไปเมียโทรตามแล้วค่อยก็ได้
มือก็อ่อนแล้ว
เก้าสิบ
หนีบ่ออก
หนึ่งสองสาม
ง่วงก็ง่วง
ตายหนีบ่ออกหนีบ่ออก
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เมื่อคืนเด่นเด็กว่ะ
ได้เจ้
จบ
เบิดยังเจ้เอา
จบ
ฮะ
เสียแล้วกันเอา
เสียกับพระเอกนี่ละมื้อนี้
เอาเบิ่ง
เมื่อคืนอยู่เด็กว่ะเมื่อคืนนะ
อี
อ่า
เอ้ย
ว่าเห็นจะมีสี่เลยโอ้ยบ่มี
แม่นบ่
โอ้ยบ่ให้เบิ่งน้ำดอก่โอ้ย
เบิ่งให้เบิ่งแหน อยู่สิเต็งสี่อยู่
บ่มี
ไว้ สิเต็งอีดีนะเมื่อกี้นี่ลองมาเสร็จแล้ว ไปอยู่
ซีกเอาหามมาเบิ่ง
สี่อยู่สองตัวพุ่น
เอาเบิ่งเด้อ
อืม
โอ
อย่าเปิด
้ โอ้ยออกดีๆเลย
เอาเยอะให้เบิ่งชมเนี่ยป้า
เอาอีหยัง
โดนหกสูง
ซีกไปใส่กับบ่หก
มาตาสุดท้ายนะตาสุดท้ายเดี๋ยวเอาคัดคัดเน้นๆก่อนเสียวสิบเอ็ดมาเอาเบิ่ง
แม่นคักแท้ บ่
อืมเอาเลยมาเนี่ย
สิบเอ็ดเลยบ่ตาย
เอาสิบเอ็ดคัดเน้นๆเปิดเนี่ย
เอาทีเอาที
ขอค่าน้ำมันเมื่อแล้ววะเนี่ย
บ่ได้เบิ่งเนาะสิว่าสิไปใส่
เอาค่าน้ำมันเมื่อแล้ว
ว่าสิไปทางใด
บ่ฮู้หรอกสิไปทางใดบ่ฮู้เรื่อง
มาตัวทุกคน สองสาม
<laughs> เอ๊ะที่
สี่ห้า
สาม สาม
ถ้ามันมีสามเมื่อคืนได้สามหมื่น
สามสามสองเต็งเลยเขาเจ้าสิยากอยู่สามสามสอง
โอ้ย
ตัวต่ำสามเต็งสาม
เอาสามก็สามก็สาม
เออต่ำสามไปเลยต่ำสามอีก ต่ำสาม
เปิดมาเปิดมาเจ๊
อ้าวตามสามเพิ่นว่า
ต่ำสาม เออต่ำสามนี่นี่
บ่โกะบ่ได้
จักใบจักใบ
เออ
สี่ใบเด้อเจ๊อันนี้ห้าใบ
สี่ใบ เออเป่าสามก็คักตาเนี่ย
เออ
สาม
ถามเรื่องก็เสียเงิน
บ่เสียเจ้เอาขึ้นไปอีกสามอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เจ้าไปเสียเจ้ามือเนาะ
ห่วย เสียงใดสิเอาให้เอาขึ้นตาเนี่ยได้น้ำกันเท่าสองคน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืม นั่นแหละเดี๋ยวเขาจะเอาขึ้นมา
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เออสามสองต่ำสองมาเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่หมื่นหมื่นเก่าเด้อ
อืม
อืม
เออเรียบร้อยบาดนี้
อ่ะ
อืม <laughs> ไผเป็นไผละวัดกันรถเนาะเจ๊เนาะ
มาเถอะมันไปเปิดตัวนี้บ่เอา
เดี๋ยวแป๊บนึง
เออให้เพื่อนเอาขึ้นไปรถ
อยู่นี่หกสูง
เงินเพื่อนนาล่ะ
เออ
อยู่หกสูงเต็งเต็งสูง
โอเค
อืม
อยู่หกสูงถึงสูงเด้อเปิด
อืม
สามสามสอง
จะจ่ายเองแล้วก็มันออกนางเงิน
ไม่อีหลีแล้วคันแม่นอันนี้ข่อยเอาลงทุนให้สามเลย
สามมาแล้วสาม
สาม สามห้าสิบเอ็ด
ห้า
น่ะเห็นบ่ข่อยว่าสามมาสองเม็ด
ห้าสามข่อย
อื
เรียบร้อยเจ้าเจ้าอัน
ม
เอา
นี้ข่อยว่ามาสาม
ห้าสามข่อยแม่
ก็สร้างได้ก็บ่ได้เอาเลย
ข่อย ข่อยกินนะข่อยคัดเน้นๆนะ
ห้าสามไม่ลงมา
ห้าสามลง
สามข่อยบ่ได้เจ็ดพันเด้อ
หาสามลงติ่งสามอีก
เออ
นี่เด้
จะพันนี่
เต็งสามบนสองเทียเต็งสามคนน่ะ
สามพัน
สามพันกับห้าก็เป็นแปด
สามพันอันตาก้อน
เป็นแปดพัน
เก้าพัน
อีก
ห้า
เก้าพัน
มาข่อยกินเบิดนี่
เออ
ข่อยบอกข่อยจะคัดเอาสิบเอ็ด
เก้าพันหมื่นห้าเป็นสองหมื่นสี่
เออข่อยว่าข่อยจะเอา
ย่างข่อยจะว่าสองหมื่นสี่
สองหมื่นสี่
เดี๋ยวตา
เก้าพันกับบวกหมื่นห้าสองหมื่นสี่
ตาก้อนนี่เจ๊ติ่งเท่าไหร่
ห้าพันห้าพัน
หนึ่งห้าพัน
ห้าพัน
หาพันได้หมื่นห้า
สองหมื่นสี่
หมื่นห้ารวมทุนก่อน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ตาแรก อืมเออคืนมาให้เพื่อนแน่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า
ข่อยว่าข่อยจะคัดเอาสิบเอ็ดมาอยู่ <laughs> เอาไปนี่
ไปหมื่นห้า
รอบแรกรอบสองอีก
หนึ่งสองสาม
เก้าพัน
หนึ่งสองสาม
โอ้ย
อืม
หนึ่งสองสามไป
เออคืนมาให้ได้ไหม
มาบัดนี้ห้าสมข่อยเนี่ย
หยัง
เออคายขึ้นมาหาหาสามผู้ใดบ่เนี่ย
หาสาม นี่ละ
หนึ่งสองสามสี่
เออหาสามจ่ายไปเออ
หนึ่ง
เพิ่นได้ไปหลายหมื่น
ตาสุดท้ายตา
หนึ่งสองสาม
เพิ่นได้ไปหลายแสน
สุดท้ายเอาขึ้น
สี่ห้า
ให้เพิ่นคืนมาได้ไหม
คืนกัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เออ ว่าน่ะยังกระเป๋าตุงอยู่เพิ่นเบิดซ้ำนี่เพิ่นบ่นี่หรอก
เจ็ดแปดเก้าสิบ
เพิ่นได้ไปเป็นหลายแสน
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบ
คายเปิดตัวท้ายเนาะ
เอา
เก้า
ให้เพิ่น
ตาสุดท้ายมันจะอันคนจะค่อยบ่ทิ้ง
ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบ
โอ้เพิ่น
คืน
ห้าไป
ได้หลายหมื่นเพิ่นได้สี่ห้าหกค่อยไป
อะไรเนี่ย
มีอีกบ่มีอีกบ่
อะไรเนี่ย
บ่ได้
ห้า
อะไร
เพราะว่าเนาะมื้อหน้าจังว่ากันใหม่
ใบ ห้าใบเนาะ
อืม
ไป
อ่ะไปมื้อหน้าจังว่ากันใหม่เฮา
โอ้ยบวกอยู่หรอก
เอ้ยก็คายมาคืนให้แหน่